สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาดู และมาดูวิธีการไล่อากาศปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำมีอาการ เวลาเปิดปั๊มน้ำแล้วเปิดก๊อกน้ำแล้วเนี่ย มีลมออกปูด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 ครับ อาการอย่างนี้คือ ท่อรั่ว หรือว่า เราจะมาไล่หน้าแป้น น็อตสองตัวนี้ ลองเปิดดูแล้วไม่ขึ้น ไม่มีน้ำมาเลยครับท่านผู้ชม ถอดน็อต3ตัวเนี้ย แล้วยกฝาขึ้นมาแบบนี้ มันจะเป็นรูโบอย่างนี้คือใช้ไม่ได้ ถ้ามันปกติน้ำจะเต็มรูนี้ครับ ถ้าเกิดน้ำแห้งจากรูแสดงว่า ผิดปกติครับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีน้ำเลยเนี่ย ใช้ไม่ได้ครับ แสดงว่าท่อดูดเนี่ยมีปัญหา ถ้าไม่ดูดก็รั่วแตก อันนี้คือบ่อน้ำมันอยู่นี่ มันจะวางมานี่ ทีนี้เราจะมาดูเช็คกันครับว่า มันเกิดการเสียหายตรงไหนครับ ตอนนี้หลังจากที่เราเปิดฝาบน แล้วกรอกน้ำใหม่แล้วเปิดปั๊ม น้ำก็มาแรงครับ น้ำมันแห้งจากระบบ เราขวดนี่ครับกรอกน้ำเข้าไปประมาณ1ขวด มันก็ใช้ได้นี่คือเป็นการ รักษาเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น ถ้าแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยต้องขุดตามท่อนี้ เนี่ยลงบ่อเนี่ย แสดงสันฐานว่ามันรั่วหรือว่ามีอากาศเข้ามันทำให้ปั๊มน้ำมีอากาศ และปั๊มน้ำมันทำงานตุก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 กระตุกกระตุกครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับการแก้ไขชั่วคราวปั๊มน้ำทำงานและมีอากาศก็เสร็จสมบูรณ์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ